สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ วันนี้ผมนาย Happy Man จากเว็บ pdamobiz.com นะครับ จะมา แนะนำละกันนะครับ จะเรียกว่า Preview หรือ Review ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมเรียกว่าเป็นการแนะนำ ให้รู้จักกับตัว GoPro นะครับ Hero Plus LCD นะครับ ก็จะเป็นกล้อง Action Cam นะครับ ตัวนี้จริงๆมีกล่องแต่ว่าขออภัยที่อาจจะใกล้ไปนิดนึง ฟีเจอร์หลักๆนะครับ สามารถนี่เลยถ่ายภาพได้ 1080p นะครับ ที่เป็น Full HD นะครับ ในขณะที่ ได้ถึง 60 fps นะครับ frame rate นี้ได้ถึง 60 เลยทีเดียว กล้องนะครับ ถ่ายภาพได้ 8 ล้านนะครับ 5 fps burst นะครับ ก็จะถ่ายภาพต่อเนื่องกันได้ถึง 5 fps ต่อกันนะครับ แล้วก็ตัว Control View Share นะครับ ผ่าน Bluetooth และ Wi-Fi นะแล้วก็ Built-in Touch Screen Display ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็จริงๆผมต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้เป็นตัวเขาเรียกอะไร ไม่ได้เป็น expert ทางด้านเรื่องของตัวกล้อง Action Cam นะจริงๆ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวแรกเหมือนกันที่ได้ทดสอบใช้งานนะครับ แต่ว่าในเว็บเราเราก็มีรีวิวพวกของตัว SJ Cam นะครับ แล้วตัวนี้จริงๆก็มีรีวิวไปแล้วนะ ไปดูกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ สเปคอีกนิดนึงตัวนี้ด้านข้าง ไม่รู้จะเห็นไหมวิดีโอก็สามารถ รองรับได้ถึง frame rate ได้ 60 50 30 25 นะครับ ในขณะที่เป็น Full HD นะครับ ถ้าเป็น 720p ก็จัดเต็มแล้วก็รวมถึง Super View ด้วยนะครับ ทั้งหมดเป็น Ultra View นะครับ หมายถึงก็คือเก็บภาพได้กว้างมาก ๆ เลยนะครับ ตัวรายละเอียดตัว photo ก็จะมีบอก resolution นะครับ มี time lapse ด้วยนะครับ ตัวฟีเจอร์อีกอันหนึ่งที่ สามารถนำมา ทำคลิปเจ๋งๆได้นะครับ ด้านหลังจะมีบอกอะไรบ้างนะครับ มี Key Feature เลื่อนลงมาแล้วกัน นิดหนึ่งมี Key Feature นะครับ ตึ๊บ กล้องนะครับ waterproof housing เรียบร้อยแล้วนะครับ Ultra Wide Angle Lens นะครับ built-in microphone และ speaker built-in Wi-Fi support นะครับ GoPro app แล้วก็ Smart Remote นะครับ built-in touch display แล้วก็ Highlight tag นะครับ ง่ายต่อการ แชร์นะครับ แล้วก็ support ตัว micro SD 64 กิก ป้องด้านล่างนะครับ ตัวกล่องนี้ก็จะบอกว่าเป็นแอป Plus Studio นะคือสามารถดาวน์โหลด Studio พร้อมกับแอปมาใช้งานได้ฟรีๆเลยนะครับ ตัว GoPro Studio สามารถตัดต่อได้แบบ คลิปเจ๋งๆ ที่เราเห็นกันในแบบ ออนไลน์ในบน YouTube นะครับผม คราวนี้ก็มาดูตัว GoPro Hero กันนะครับ plus LCD นะครับทำไมถึง plus LCD เพราะว่ามันมี LCD นั่นเองนะครับ นอกจากจะมีตัว บางรุ่นนะของ GoPro นะครับ ก็จะมีแค่ตัว ด้านหน้านะครับที่เป็นบอกว่าใช้งานอะไรอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยไม่มี LCD ตัวนี้ก็คือจะมี LCD อยู่ด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้ ดีเลยทีเดียวนะครับ มี housing มาเรียบร้อย ตัวนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาสักประมาณไม่ประมาณหลักราคาหมื่นนะครับ999 บาทก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ ไม่แพง ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงอ่ะกลางๆสามารถหาซื้อได้กันทั่วๆไปผมว่าก็น่าจะมีกำลังซื้อกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นตัวรุ่นสูงๆเนี่ยก็ต้อง15,000 up อย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะดูแรงไปนิดนึงนะครับ ในขณะที่ กล้องรุ่นอื่นๆที่เป็น Action Cam เดี๋ยวนี้ในตลาดก็จะมีในราคาที่ต่ำกว่าหมื่นเยอะมากเลยนะครับผม ในขณะที่ออปชันก็ครบด้วยนะครับ ก็คงไม่ได้กล่าวถึง แต่ว่าตัวนี้ GoPro Hero Plus นะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดจริงๆพยายามหาขนาดอยู่ในเว็บไซต์เขาไม่ได้บอกสเปคเอาไว้นะครับผม อ๋ออันนี้เดี๋ยวโค้ดขึ้นครับ ระหว่างที่ดู รายละเอียดตัวนี้ไหมครับ มาดูไอ้ด้านข้างกันนิดนึงอีกด้านหนึ่งเพิ่งเห็นนะครับ มีตัวเรื่องของ นี่ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีที่เราซื้อนะครับ เราก็จะได้อะไรบ้างได้ Hero Plus นะครับ มี Built-in Touch Display นะครับ Skeleton Backdoor นะมี Backdoor แบบ Touch แล้วก็แบบที่ เป็น Skeleton นะครับ คือไม่สามารถแตะหน้าจอได้นะครับ หรือว่าใส่ตัว ฝาด้านหลังแล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะสัมผัสหน้าจอสั่งงานได้ด้วยนะครับ Curve นะครับ2อันนะครับ แล้วก็แฟลชนะครับ เมาส์ตัวเมาส์ที่ติดกับอาจจะใช้จักรยานหรือพื้นที่ ราบเรียบหรือว่าพื้นที่โค้งนะครับ แล้วก็ตัว micro USB cable นะครับ แล้วก็ mounting buckle นะครับ ตัวนี้ก็ติดมากับตัวนี้อยู่แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อีกนิดนึงครับ อันนี้ option นะครับที่มีให้นะครับ ก็จะมี Smart Remote นะครับ ก็หาซื้อได้เพิ่มเติมนะครับ Handle นะครับ Head Strap นะครับ หรือว่า Chesty นะครับ อันนี้ก็หาซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ 25 up mouse นะครับ มีให้เลือกอีกเพียบนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจ เอ๊ะ มันน่าสนใจจริงๆเหรอเนี่ย นะครับ ตัว อย่างที่บอกสเปคนะครับ หลักๆแล้วตัวนี้คือ Action Cam เราก็มาถ่ายตัววิดีโอเนาะหรือเป็นถ่ายภาพก็ได้นะครับ ถ่ายภาพก็จะได้ภาพมุมกว้างที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนในบนพวกสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ เราพกกล้องตัวเดียวเนี่ย ก็สมาร์ทโฟนอาจจะไม่พอนะครับ ด้วยสเปคกล้องนั่นเองแต่ตัวนี้คือเราจะได้ภาพแบบแจ่มๆใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆนะครับ หรือว่าจริงๆเราไปติดตั้งพวกถ้าเห็นกีฬาที่เป็น extreme ทั้งหลายนะก็เราจะได้ภาพแบบ โอ้ เราเองที่ไม่เคยเล่นพวกกีฬา extreme เนี่ยเราก็จะได้เห็นภาพเหล่านั้นนะครับ ในโลกของเรามากขึ้นนะครับ คราวนี้เจ้าตัว Hero Plus LCD นะครับ นอกจากจะ Plus LCD แล้วมันทำงานอะไรยังไงบ้างนะครับ มาลองดูกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นว่าเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ต้องบอกนิดนึงก็คือ เราควรจะถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะใช้เขาเรียกว่าติดตัวฟิล์มนะครับเพื่อกันรอยนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรอยไปนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ติดฟิล์มกันรอยก็จะดีในการใช้งานนะครับ รวมถึงตัวนี้มีปุ่มนะครับด้านหน้านะครับ ปุ่มนี้ไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้ปึ๊บกดค้างครับ ปิดเปิดนะครับ ก็มีเสียงปิดปิดปิดมาแล้วแบตก็จะหมดนะครับซะอย่างนั้นโอเค ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับผม แล้วก็กดค้างเพื่อปิดนะครับก็จะมีเมนูตัวนี้ขึ้นมาสามารถ แล้วก็เป็นปุ่ม select เมนูด้วยนะครับ อาจจะแบตอาจจะหมดไปแล้วนะครับ <laughs> ขออภัยไม่ได้ชาร์จแบตไว้ก่อน ไม่เป็นไรก็ไว้ค่อยดูพวกเมนูมาแล้วไม่เมนูต่างๆนะครับเปลี่ยนเป็น photo battery to level นะ level to low นะครับ ปิดตัวเองจ้ะโอเค ก็จะเป็นเห็นไหมครับสวิตช์ตัวเมนูได้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นปุ่มเอาไว้สำหรับเลือกนะครับ เข้าเมนูอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านบนก็คือปุ่มเหมือนปุ่ม enter ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะครับ ด้านบนก็จะมีฝาปิดตัวนี้ด้านล่างล่ะ ก็จะมี GoPro โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะมีนี่ฐานวางนะครับ สวยงามมากมาย ตัว housing ตัวนี้คือข้อดีนะครับ ก็คือมันมี housing ออกมาติดตัวมาเลยนะครับสำหรับ Hero Plus LCD ซึ่งตัว housing ตัวนี้คือไม่สามารถแกะออกได้ นั่นหมายถึงถ้าหากกล้องมีปัญหาอะไรต่างๆก็เข้าศูนย์อย่างเดียวเลยนะครับผมก็เปลี่ยน housing ทั้งตัวเลยนะครับ ถ้าหากเจอประเด็น แต่ว่าถ้ากรณีที่เป็นรอยต่างๆเนี่ยก็จะลำบากแล้วนะครับ ก็ต้องดูแลกันให้ดีหน่อย ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะพวกใช้ฟิล์มหรืออื่นๆนะครับ ที่จะเป็นการปกป้องอีกทีหนึ่งถ้าเราไม่ได้ซีเรียสมากก็จะปกป้องเฉพาะตัวเลนส์กล้องนะครับ เพื่อได้การถ่ายภาพที่ดีขึ้นที่มันอาจจะถ้ามีรอยขีดข่วนเนี่ยอาจจะเป็นรอยแล้วภาพที่ออกมาอาจจะไม่ดีนะครับผม ตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้ฝาปิดเนี่ยจริงๆตัวนี้สามารถกันน้ำได้เลยนะครับ จริงๆผมมีถ่ายภาพที่ในน้ำไปแล้วแต่ว่าแบตอาจจะหมดนี่ครับเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นล็อกนะครับ ล็อกด้านหลังนะครับโป๊ะนะครับ เวลาปิดแล้วก็เปิด ก็แน่นหนาดีครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้าแน่ๆเพราะซีลเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ นี่ แกะมายังไงตึ๊บเปิดฝาหลังมานะครับ เราเห็นด้านในเนี่ยจะมีที่เสียบไมโคร USB นะครับสำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวใส่เมมนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ถึง 64 กิกนะครับ ต้องถอดออกมานะครับผม ตัวหน้าจอ LCD ตอนนี้อาจจะไม่ได้ดูเห็นเมนูหรือเป็นตัว ต่างๆ เพราะว่าตอนนี้คือ แบตหมดนั่นเองนะครับ ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับเป็นลักษณะนี้คือตัวนี้สามารถถอดได้ เปลี่ยนฝาที่สามารถที่จะ touch screen ได้แต่ตัวนั้นอาจจะกันน้ำได้ไม่ลึกหรืออาจจะกันน้ำไม่ได้นะครับ ตัวนี้แต่ถ้าเป็นฝาแบบ non touch screen นะครับก็สามารถที่จะกันน้ำได้นะจะเห็นว่าซีลเนี่ยที่ทำออกมาเนี่ย ค่อนข้างแน่นหนาดีนะทำให้สามารถกันน้ำได้ทันทีนะครับ แปะ โดยที่ไม่ต้อง ไปหาอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะ housing ตัวเดียวนะครับ ซื้อมาปุ๊บชาร์จแบตเต็มก็ใส่เมมนะครับ ไปใช้งานได้ทันทีเลยตัวนี้นะครับ ก็คงเป็นการเรื่องของการแนะนำนะครับ ในการ ใช้งานอ๋อนี่อันนี้ตัวนี้ล้มเลยอะ Preview Review นะครับสำหรับตัว GoPro นะครับ ตัวนี้ ก็ยังไงก็ มีอะไรก็ติชมมาได้นะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานกับภาพถ่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันครับอ้าวล้มอีก <laughs> ซะอย่างนั้น จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ